السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่าน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เดือนรอมฎอนในอดีต เป็นเดือนรอมฎอนที่ผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยสละฟุสซอละห์ มีความสนุกสนานกับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนกันเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็หมายถึงเขาได้มีการเตรียมตัวเพื่อที่จะ ก้าวนำชีวิตของเขาเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์และจากบ่าวของพระองค์ที่พึงมีต่อกัน ในช่วงของเดือนรอมฎอนดังเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นช่วงที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ได้ประทานลงมานั้นนะ เป็นช่วงที่ผู้คนในสมัยซะละฟุสซอละห์และสมัยถัดมา มีความนิยมและก็ให้ความสนใจ ต่อการที่จะอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานกันในรูปแบบที่ต่างๆกันไป บางก็มีความตั้งใจว่าในเดือนรอมฎอนจะอ่านให้จบจบหนึ่ง และบางก็มีความตั้งใจ ที่จะได้อ่านกันโดยกำหนดเวลาไว้เป็นการเฉพาะว่าในช่วงนั้นช่วงนี้ และการอ่านนี้บางทีก็เป็นการอ่านแล้วก็ฟังเสียงของตัวเองและในบางครั้งก็นั่งกันเป็นฮะละกอฮ์นั่งกันเป็นกลุ่ม เปลี่ยนกันอ่านผัดกันอ่านคนละหน้าและในส่วนที่เหลือก็ฟัง ซึ่งลักษณะอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะได้อนุรักษ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีครอบครัวที่เราอยู่ร่วมกัน ทุกคนภายในครอบครัวก็ควรจะได้เจียดเวลาเพื่อการทำอย่างนี้แม้ว่าเวลาที่เราจะจัดการเพื่อการทำอย่างนี้มันจะน้อยแต่ผลของการที่เราทำอย่างนี้จะเป็นผลที่เป็นประกายทำให้ อะไรอะไรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นที่เราจะต้องจัดการดูแลหรือว่ากำกับมันนั้น ค่อนข้างจะรับความช่วยเหลือหรือว่าเป็นไปได้โดยง่ายนั่นเองจริงๆแล้วในเดือนรอมฎอนนั้นไม่ได้หมายความแต่เพียงว่าอัลกุรอานเท่านั้นหรอกครับที่ประทานลงมา ท่านศาสดาเคยกล่าวว่าซุฮุฟของอิบรอฮีมหรือสารจากอัลลอฮ์ถึงท่านนบีอิบรอฮีมนั้นก็ประทานมาในเดือนรอมฎอนโดยได้กล่าวระบุด้วยว่าประทานมาในคืนแรกของเดือนรอมฎอน และคัมภีร์เตารอต ก็ประทานมาในวันที่6ของเดือนรอมฎอนคัมภีร์อินญีลประทานมาในวันที่13ของเดือนรอมฎอนและคัมภีร์ซะบูรประทานลงมาในวันที่ 18 ของเดือนรอมฎอน และสำหรับคัมภีร์อัลกุรอานนั้นประทานลงมาในคืนอัลกอดัรไลลาตุลกอดรีซึ่งก็คาดการณ์กันว่าเป็นคืนวันที่ 27 ของเดือนรอมฎอน นั่นคือสิ่งที่ชี้เห็นว่าเดือนรอมฎอนแน่นอนเป็นเดือนที่มีความสำคัญอัลลอฮ์ท่านได้เจาะจงประทานคัมภีร์ทุกเล่มของท่านมาในช่วงของเดือนรอมฎอนโดยการย้อนคิดนะครับ รอมฎอนกลับไปสู่สมัยของท่านนบีมูซาก็ดี ในสมัยของท่านนบีอีซาก็ดี ปรากฏว่าการประทานคัมภีร์เหล่านั้นตรงกับเดือนรอมฎอนถึงแม้ว่ารอมฎอนจะเป็นเดือนที่เพิ่งกำหนดขึ้นใหม่แต่เมื่อย้อนคิดกลับไปได้ความดังลักษณะที่ได้กล่าวไปแล้ว สำหรับความสนใจของผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนที่มีอีหม่านศรัทธาต่อ อัลลอฮ์และรอซูลเขาจะให้ความสำคัญกันเป็นกรณีพิเศษเพราะเป็นเดือนที่ชำระเป็นเดือนแห่งการกอบโกยเป็นเดือนแห่งการที่เราจะได้ฟอกบูรณะปฏิสังขรณ์ปรับปรุงหรือจูนชีวิตของเราให้เป็นชีวิตที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องในสายตาของพระเป็นเจ้าและแน่นอนเมื่อเราได้ปรับปรุงปรุงแต่งชีวิตของเราจนกระทั่งบริสุทธิ์ผุดผ่องในสายตาของพระเป็นเจ้าแล้วมวลมนุษย์ผู้คนทั้งหลายก็จะเห็นถึงความผ่องแผ้วของตัวเราด้วยเช่นเดียวกัน อยากจะเรียนกับท่านทั้งหลายถึงของฝากที่จะขอนำสู่ท่านทั้งหลายสำหรับ ผู้ที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนว่า ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนั้นน่ะ จะลงมาทบทวนอัลกุรอานกับท่านนบีในเดือนรอมฎอนคือมีการทบทวนกัน แลกเปลี่ยนกันอ่านแลกเปลี่ยนกันฟัง และนอกจากนั้นบรรดาซอฮาบะห์และชาวซะละฟุสซอละห์ ต่างก็จะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษกับการอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนทั้งในละหมาดและก็นอกละหมาดซึ่งก็แปลได้ความว่าในละหมาดก็จะสนใจการอ่านให้ยาวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการละหมาดคนเดียวละหมาดตะฮัจญุดหรือละหมาดในวักตูใดก็ตามที่เราทำคนเดียวส่วนการกระทำหลายๆคนนั้นก็ให้อาศัยเงื่อนไขเดิมนั่นก็คืออ่านกันพอเหมาะตามควรแก่กรณีตามควรแก่วักตูของการละหมาดซึ่งตรงนี้ละหมาดซุโบฮ์นั้นให้อ่านยาว นะครับแล้วก็ละหมาดอิชานั้นให้อ่านยาวเช่นเดียวกันแต่เป็นการยาวที่รองลงมาจากการละหมาดซุบฮี ส่วนการละหมาดมักริบนั้นให้อ่านสั้นที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าระหว่างมักริบกับซุโบฮ์มักริบอ่านสั้นที่สุดซุโบฮ์ให้อ่านยาวที่สุดแล้วก็ที่ให้อ่านกลางๆระหว่างมักริบกับซุโบฮ์ก็คือการละหมาดอิชา ดังนั้นไม่ว่าเราจะละหมาดในฐานะของการเป็นอิหมัมให้แก่ใครก็ตามควรจะได้คำนึงถึงจิตวิทยาตรงนี้ที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ไม่ใช่หมายความว่าละหมาดมักริบก็อ่านกันจนยาวละหมาดซุโบฮ์กับอ่านสั้นซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นการกลับตาลปัตรกับเจตนารมณ์ของศาสนา ท่านทั้งหลายครับ ในประการถัดไปเราจะพบว่า ซะละฟุสซอเลห์อย่างเช่นท่านไซดินาอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านจะอ่านกุรอานนะครับวันละหนึ่งจบทีเดียวในเดือนรอมฎอนวันละหนึ่งจบตรงนี้เราอาจจะคิดว่าอย่างเรานี่อ่านไม่ได้เพราะลิ้นเรามันไม่พร้อมลิ้นเรามันไม่พริ้ว อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราจะได้พยายามอ่านหรือว่าขยันในการอ่านก็จะพบว่าการอ่านอัลกุรอานนี่จริงๆแล้วคนเขาอ่านกัน8ชั่วโมงก็สามารถจบได้นั่นถ้าหากว่าเราคล่องแล้ว แต่ถ้ายังไม่คล่องเนี่ยบางคนนะครับชีวิตหนึ่งก็อ่านไม่ได้สักจบหนึ่งหรือเดือนรอมฎอนที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะอ่านก็ปรากฏว่าอ่านไม่ได้เหมือนกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นคือสิ่งที่เราได้รับรู้ได้ทราบจากบรรดาซะละฟุสซอเลห์ ท่านไซนาอุสมานอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน ถึงวันละหนึ่งจบส่วนท่านอิหม่ามชาฟีอีนั้นหนักไปกว่านั้นครับปรากฏว่าตามรายงานระบุว่าท่านอ่านอัลกุรอานถึงวันละ2จบด้วยกันท่านไซนาท่านอิหม่ามชาฟีอีวันละ2จบวันหนึ่งก็มี24ชั่วโมงเท่ากับเรา เท่ากับท่านไซนาอุสมานแต่ท่านอิหม่ามชาฟีอีนี่อ่านวันละถึง2จบในเดือนรอมฎอน นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งอีกครับที่ชี้ให้เห็นว่าเดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนที่ผู้คน พึงจะต้องให้ความสนใจกับการอ่านอัลกุรอานมากๆขอแนะนำครับว่าในเดือนรอมฎอนนี้เราควรจะจัดมุมไว้ มุมซึ่งเป็นมัสยิดของตัวเราเองมุมซึ่งเป็นมุศลาเป็นสถานที่ละหมาดของเราเอาผ้าเสด็จไปปูแล้วก็ทำให้สะอาดในบริเวณตรงนั้นตลอดจนกระทั่งให้มีความหอมนะครับอาจจะฉีดน้ำหอมหรือว่าเอาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมๆมาปักไว้เพื่อจะได้มีกลิ่นหอมบริเวณตรงนั้นก็มีพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานวางอยู่โดยมีหมอนหรือมีลาฮาที่เรารู้จักวางเอาไว้เพื่อเมื่อเราละหมาดแล้วเราก็จะได้หยิบเอามาอ่านนะครับแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยนั่งอ่านอัลกุรอานน่าจะได้จัดตารางเวลาให้ชัดเจนว่าการที่เราจะอ่านกันอย่างเป็นนิจศีล เป็นประจำ ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตามอิสลามถือว่าอามัลอิบาดะห์ที่ดีนั้นนะทำให้เป็นประจำแม้ว่าจะทำเพียงเล็กน้อยก็ตามก็ควรจะได้ทำอย่างนั้นนะครับเพื่อที่จะได้มีการอ่านอัลกุรอานกันทุกๆวัน เราได้รับทราบว่าท่านอิหม่ามชาฟีอีนี่อ่านอัลกุรอานวันละ2จบ ส่วนท่านกอตาดะห์นั้นอ่านสัปดาห์ละ1จบตลอดทั้งปีส่วนในเดือนรอมฎอนนั้น3วันอ่านได้จบหนึ่งและในช่วง10วันสุดท้ายอ่านคืนละจบอันนี้ก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่ารอมฎอนนั้นแบ่งออกเป็น3ช่วงช่วงแรกเป็นช่วงแห่งความรักความเอ็นดูเมตตาหรือเราะห์มัตช่วงที่2เป็นช่วงแห่งการอิสติฆฟาร์หรือการให้อภัยช่วงที่3เป็นช่วงที่เราจะได้พ้นหรือถูกปลดปล่อยจากขุมนรกอันนี้ก็มีหะดีษบอกไว้อย่างนั้นอย่างชัดเจนนะครับ เป็นที่น่าสังเกตท่านกอตาดามีท่านอ่านสัปดาห์ละ1จบตลอดทั้งปีส่วนในเดือนรอมฎอนนี่ท่านอ่าน3วันอ่านได้1จบและในช่วง10วันสุดท้ายท่านอ่านคืนละ1จบ แปลว่าได้มีการพัฒนาเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เมื่อเดือนรอมฎอนก้าวล้ำไปสู่ช่วงสุดท้ายนะครับท่านซุฮรีกล่าวว่าเมื่อรอมฎอนมาเยือนเรานั้นย่อมหมายถึงการอ่านอัลกุรอานและการเลี้ยงอาหาร เมื่อเดือนรอมฎอนมาเยือนย่อมหมายถึงการอ่านอัลกุรอานและก็การเลี้ยงอาหารซึ่งก็หมายความว่านอกจากการอ่านอัลกุรอานแล้วก็มีการทำบุญทำกุศลเลี้ยงอาหารตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อที่จะได้สมตามเป้าหมายตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชิญคนมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเราแต่เพียงอย่างเดียวการเอาอาหารไปแจกจ่ายไปให้แก่ผู้คนนั่นก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงอาหารเหมือนกันแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเชิญคนมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเราเนี่ยข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่พึงจะต้องระวังเอาไว้ก็คือว่าเวลาแก้บวชนั้นเป็นเวลาเดียวกับการละหมาดมักริบ พบหลายครั้งหลายหนทีเดียวที่เริ่มแก้บวชด้วยกับการรับประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่สำรับยกมาและในที่สุดก็ปรากฏว่าพอเสร็จสิ้นแล้วเวลาของการละหมาดมักริบก็หมดไปหรือจวนจะหมดไปกว่าจะเคลียร์พื้นที่ยกสำรับไปเก็บเพื่อที่จะให้ผู้คนได้จัดตรงนั้นเป็นมุสลาเป็นสถานที่ละหมาดแทนที่จะได้บุญกลับกลายเป็นได้โทษตรงที่ทำให้ผู้คนต้องเยอะแยะมาแก้บวชแล้วก็ละหมาดมักริบกันไม่ทันอะไรในทำนองนั้นดังนั้นตรงนี้ถ้าหากอยากจะทำก็อยากจะขอแนะนำว่า ในเวลาใกล้ๆจะแก้บวชมันควรจะได้มีวิธีการเตรียมตัวเพื่อการแก้บวชทุกคนมีนละหมาดนะครับทุกคนอิสติฆฟาร์ทุกคน อ่านซิกรุลลอฮ์แล้วก็เมื่อได้เวลาละหมาดได้เวลาละศีลอด ซึ่งคือเวลาเดียวกับการละหมาดมักริบนั้นก็ละศีลอดด้วยน้ำหรือด้วยอินทผลัมกับน้ำหลังจากนั้นก็ทำการละหมาดกันเสียก่อนเสร็จจากละหมาดแล้วคอยรับประทานอาหารที่เราได้เตรียมเพื่อการจัดเลี้ยงนั้นถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็จะได้ผลานิสงส์นะครับเต็มตามที่มีเจตนาเอาไว้หรือผลานิสงส์ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงอาหารในเดือนรอมฎอน ต่อไปท่านอิหม่ามอะห์มัดอ่านอัลกุรอานสัปดาห์ละหนึ่งจบครับท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล และก็ท่านอิหม่ามมาลิก เมื่อรอมฎอนมาเยือนเนี่ยท่านหยุดการอ่านหะดีษ หันมาอ่านแต่อัลกุรอาน หยุดการสนใจในการที่จะอ่านหะดีษของท่านนบี แต่จะเอาเวลาทั้งหมดนั้นมาอ่านอัลกุรอานท่านซุฟยานอัสซารีเมื่อรอมฎอนมาเยือนท่านหยุดทำอิบาดะห์อื่นๆโดยหันมาสนใจแต่การอ่านอัลกุรอานแต่เพียงอย่างเดียว ครับก็น่าจะเกินพอแล้วจริงๆต่อการที่เราจะได้ให้ความสำคัญกันอย่างจริงจังกับการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานการสนใจในอัลกุรอานนอกจากอ่านแล้วก็ ให้สนใจในด้านความหมายถ้าหากว่าเรามีเวลาพอที่จะศึกษาที่ความหมายจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานด้วยเวลานี้ก็มีตัฟซีรหรือคำอธิบายที่เป็นภาษาไทยอยู่มากเราก็อ่านไปแล้วก็ศึกษาที่ความหมายไปซึ่งก็จะช่วยทำให้เรานี้ยิ่งได้รับความรักความเอ็นดูเมตตาจากองค์พระผู้อภิบาลเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านอิบราฮิมอันนะคีท่านอ่านอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน3 คืนได้1จบและพอถึงช่วง10 คืนสุดท้ายท่านอ่าน2 คืนจบหนึ่ง นี่ก็มีเวลามากมายอย่าไปคิดว่าต้องถ้าอ่านกุรอานกันอย่างนี้ไม่มีเวลาทำเองผมอยากจะเรียนว่าถ้าหากว่าเราได้พยายามเจียดเวลาแบ่งปันเวลาให้ถูกต้องแล้วก็มาอ่านอัลกุรอานบ้างจะพบว่าเวลานั้นยังมีอีกแยะเมื่อก่อนเดิมทีเดียวเคยพูดว่าเวลาไม่พอกับการทำงานแต่วันนี้ก็ขอยกเลิกคำพูดนั้นครับพบว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะเราบริหารเวลาไม่เป็นเราจึงไม่สามารถที่จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เวลามีอยู่ให้ได้แล้วเสร็จในทุกเรื่องทุกประการได้ถ้าเรารู้จักการบริหารแล้วเวลาที่อัลเลาะห์ให้มาวันละ24 ชั่วโมงเนี่ย จริงๆแล้วถ้าโลกนี้เราสร้างได้เองเราสร้างได้โดยซ้ำไป นั่นหมายถึงถ้าหากเรารู้จักการบริหารและก็การจัดการอย่างถูกต้อง ท่านอัลอัสวัดอ่าน2 คืนได้1จบตลอดทั้งปีนั่นก็เป็นการให้ความสนใจอย่างยิ่งยวด และต่อไป สิ่งที่เป็นของฝากที่ขอมอบให้แก่ผู้ที่ถือศีลอดก็คือจงแย่งกันละหมาดในแถวหน้า ละหมาดญะมาอะห์ควรจะได้สนใจการละหมาดญะมาอะห์ทุกวักตูกับคนในบ้านกับคนที่ทำงานนะครับอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์ทำการละหมาดอยู่ที่แถวหน้า ดังนั้นเราก็ควรจะแย่งในแถวหน้าเพราะจริงๆแล้วเป็นคอยรุสุฟูฟเป็นแถวที่ดีที่สุดเลยทีเดียว แต่การถัดไปพยายามละหมาดญะมาอะห์ทุกๆเวลาโดยให้ทำตักบีรตุลอิหรอมพร้อมๆกับอิหมัม ไม่ใช่หมายความว่าเพียงแค่ได้ละหมาดญะมาอะห์พออิหมัมอ่านสุเราะห์จะจบแล้วเพิ่งจะตักบีรแล้วก็รอเกาะพร้อมๆกันพบภาพอย่างนี้นะครับมากมายในการละหมาดตะเราะวีห์ซึ่งนั่นเป็นคนที่ฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้องถือว่าบางทีการละหมาดของเขาถ้าหากเขามีเจตนาทำไปอย่างนั้นเองเขาก็ได้อย่างนั้นเองเพราะในอิบาดัตไม่ว่าเราจะมีเจตนาอย่างไรเราก็จะได้ตามที่เราเจตนานั้น จริงๆแล้วควรจะได้ตักบีรพร้อมๆกับอิหม่ามเมื่ออิหม่ามตักบีรเราก็ตักบีรเลยนะครับในประการถัดไปพยายามละหมาดญะมาอะห์ทุกๆเวลาโดยให้ทำตักบีร พร้อมกับอิหมัมท่านซุฟยานอัสซารีกล่าวว่าฉันได้ยินซะอีดบุตรอัลมุซัยยิบกล่าวว่าในช่วง30 ปีที่มุอัซซินอาซานนั้นฉันอยู่ในมัสยิดก่อนแล้ว30 ปีด้วยกันมุอัซซินเข้าไปในอาซานที่มัสยิดทุกวักตูปรากฏว่าตัวท่านซะอีด ท่านบอกท่านอยู่ก่อนมุอัซซินแล้ว แปลว่าได้มีการเตรียมการเพื่อจะได้ไปละหมาดญะมาอะห์ตั้งแต่ก่อนได้เวลาอาซานแล้ว ท่านทั้งหลายครับนี่เราได้อาซานได้เวลาอาซานได้ยินเสียงอาซานบางคนยังไม่รู้เลยบางคนยังไม่บอกกับตัวเองเลยบางคนยังไม่เกิดความรู้สึกรู้สาเลยว่าขณะนี้เราควรที่จะได้ ไปหาอัลลอฮ์ไปหาพระเป็นเจ้าซึ่งรอเราอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายครับเป็นเรื่องน่าละอายนะครับถ้าหากว่าจะทบทวนถึงอีหม่านและศรัทธาของเราที่มีอยู่ว่าเราควรจะทำอย่างไรควรจะจัดการอย่างไรกับชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการซักฟอกเป็นเดือนแห่งการฟอกเป็นเดือนแห่งการบูรณะเป็นเดือนแห่งการกอบโกยกุศลกรรมและก็ความดีเราก็ควรที่จะได้ตั้งใจกันอย่างจริงจังในตรงนี้นะครับ ท่านวะกีบินอัลจารอห์กล่าวว่า อัลอามัชนั้นในช่วงประมาณ70 ปีด้วยกันไม่เคยไม่ทันตักบีรอิหรอมพร้อมกับอิหม่ามเลย ท่านทั้งหลายครับ ทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่นำมาเสนอเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นว่า บรรดาผู้คนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของอิสลามนั้นเขาให้ความสนใจกันแค่ไหนเพียงใดกับอัลกุรอานกับการทำความดีในเดือนรอมฎอน เราได้รับทราบตั้งแต่ตอนต้นอันนั้นก็คือรับทราบจาก ปัจฉิมเทศนาของพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนส่งท้ายเดือนชะบานผ่านไปนะครับเราจะพบว่าท่านนบีได้กล่าวแสดงความชื่นชมกับผู้คนทุกคนถึงบรรยากาศของเดือนรอมฎอนที่กำลังคลืบคลานเข้ามาโดยได้กล่าวเอาไว้ว่าโอ้มวลมนุษย์เอ๋ยเดือนที่ยิ่งใหญ่หรือเดือนที่มีบารอกัตได้มามอบความร่มรื่นให้แก่พวกท่านแล้วเป็นเดือนที่มีคืนหนึ่งซึ่งดีกว่าพันเดือนเป็นเดือนที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงบังคับให้ทำการถือศีลอด เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ได้ทรงชอบให้ทำอิบาดะห์ในตอนกลางคืน ใครก็ตามที่พยายามใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยการทำความดีที่เป็นสุนัตเขาจะได้รับผลานิสงส์เสมือนทำสิ่งที่พระองค์ทรงบังคับหรือฟัรดูในเดือนอื่น และใครกระทำสิ่งที่เป็นฟัรดูในเดือนนี้ก็เสมือนทำสิ่งที่เป็นฟัรดูในเดือนอื่นถึง70ฟัรดู เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความอดทนซึ่งความอดทนนั้นมีสวงสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสงเคราะห์ต่อกันเดือนนี้เป็นเดือนที่มุมินจะได้รับริสกีเพิ่มขึ้นใครให้อาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอดเขาจะได้รับอภัยโทษทั้งปวงและจะได้รับการปลดปล่อยจากขุมนรกอีกทั้งจะได้รับผลานิสงส์เสมือนกับผู้ที่ถือศีลอดโดยไม่ได้น้อยกว่าผู้ที่ถือศีลอดเลยแม้แต่น้อย บรรดาอัครสาวกทูลถามว่าโอ้ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ มิใช่หมายความว่าพวกเราทุกคนจะสามารถให้อาหารละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอดได้ ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ทรงกล่าวตอบว่าอัลลอฮ์จะให้ผลานิสงส์นี้แก่ผู้ที่ให้อาหารละศีลอดแก่ผู้ถือศีลอดแม้เพียงอินทผลัมเพียงเม็ดเดียวหรือน้ำเพียงอึกเดียวหรือนมเพียงหยดเดียว เดือนนี้ เป็นเดือนที่ช่วงแรกเป็นความเมตตาช่วงกลางเป็นการให้อภัยและช่วงท้ายเป็นการปลดปล่อยจากขุมนรกใครผ่อนปลนไม่ใช้งานหนักแก่ทาสหรือคนใช้ในเดือนนี้อัลลอฮ์ทรงให้อภัยแก่เขาและปล่อยเขาออกจากขุมนรก ในช่วงท้ายบอกว่าใครให้น้ำดื่มแก่ผู้ที่ถือศีลอดอัลลอฮ์จะให้เขาได้ดื่มน้ำจากบ่อของฉันคือบ่อเกาซัดซึ่งใครได้ดื่มแล้วเขาก็จะไม่กระหายอีกเลยจนได้เข้าสวรรค์ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับหะดีษนี้รายงานโดยอิบนุคุซัยมะห์ในซอฮีฮ์ของท่านและท่านได้กล่าวว่าเป็นการรายงานที่ซอฮีฮ์ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ชี้ให้เราได้เห็นถึงความรู้สึกที่เราพึงจะได้ผลักดันตัวเราเองให้ก้าวเข้าไปสนใจ ให้มีความตระหนัก ต่อวันเวลา ต่อวินาทีนาทีและชั่วโมงของเดือนรอมฎอนว่าเราควรจะทำอะไรจึงจะเป็นผลบวกให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรารับทราบชัดเจนว่าสิ่งที่เป็นสุนัตที่ทำในเดือนนี้จะได้ผลบุญเหมือนกับทำฟัรดู ในเดือนอื่นๆและสิ่งที่เป็นฟัรดูในเดือนนี้เมื่อเราก็ทำเราก็จะได้รับผลานิสงส์เหมือนกับทำ70ฟัรดูในเดือนอื่นท่านทั้งหลายที่เคารพครับนี่คือการพบกันในช่วงบรรยากาศของเดือนอันเป็นสิริมงคลนี้ขอความรักความเอ็นดูเมตตาจากพระผู้อภิบาลเจ้าจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์